สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะครับมีของดีพิมพ์นิยมของหายาก นำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เป็นคอ อีซูซุเป็นแฟนพันธุ์แท้ TFR นะครับ คันนี้ อีซูซุหน้าหนู B39 รถเครื่องดีแอร์เย็นเลี่ยมชุดโอนพร้อม พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าโรงงาน สีสันนี่สวย 100% ล้อแม็กแม็กไลเนอร์ยางดี4เส้นเครื่องช่วงล่างแน่นหนึบปึ๊กนะฮะ สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ หาใช้หาสะสม ไม่ผิดหวังนะครับภายในสวยๆ เบาะกำมะหยี่โรงงาน เบาะหลังไม่ขาด ผ้าหลังคาสวยๆ เครื่องดีแอร์เย็นนะ รถสีสวย 100% นะครับสติ๊กเกอร์นี่ตั้งแต่โรงงานเลยนะฮะ นี่ ยังมีนะครับโลโก้อีซูซุด้านหลัง เส้นกาวเดิมโรงงาน แล้วก็เนื้อสวยๆสำหรับใครที่กำลัง หารถนะครับ ไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวน อันนี้ก็ถือว่า เป็น เอาใจรุ่น ยุค 90 นะครับ รุ่นคุณลุงคุณปู่นี่ ถ้ามาเห็นนะครับรถสวยๆสดๆอย่างเงี้ย ถือว่ารถยากนะครับนี่ สติ๊กเกอร์อยู่ครบผิวพรรณบางๆ นะฮะ เม็ดอาร์คคมๆเนี่ย น็อตไม่ขยับ เอาฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องหวานๆนะ เครื่องเกียร์เฟืองท้ายนั่นหนึบปึ๊กนี่ครับแอร์เย็น ผมให้ 90% ขึ้นนะครับนี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ รถจัดว่าอยู่ในสภาพเกรดสด นะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นี่อย่างนี้ยังมีติดให้เลยนะฮะก็ ถ้าเจ้าของเดิมท่านรักษารถ ได้ดีมากๆเลยท่านรักษายังไงนะครับ หรือว่า รักษารถดีมาก นะครับ นี่ ห้องเครื่องสวยๆใสๆสวยใสมากนะครับ เก็บไม่เคยแกะ เม็ดอาร์คคมๆ ไม่ได้นะครับเม็ดอาร์คคมทุกเม็ด ครับนี่ เม็ดอาร์ค คมมาก นี่ ซุ้มซอกตะเข็บเดิม เม็ดกาวเดิม นะฮะ นี่เม็ดอาร์คคมๆตาไฟ ใสๆไม่มีเหลืองนะฮะ ระบบความร้อนหายห่วงไม่อายไม่ควันไม่ดันนะ เครื่องสวยๆใสๆ นะ สวยใสมากเครื่อง นะครับ เสียงเครื่องนิ่งๆเนียนๆหวานๆนี่นะครับ เล่มชุดโอนพร้อมภาษี68เอ้าลูกค้าท่านไหนนะครับท่านที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับเน้นเรื่องประหยัดซ่อมง่ายอะไรเยอะทนถึกนะครับ อีซูซุคันนี้ การันตีว่าตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้